อุทัยธานี FC มีชัย ศึกไทยลีก1วันนี้ อุทัยธานี FC พบกับอยุธยายูไนเต็ดครับ อุทัยธานี FC เตรียมเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีต้อนรับการมาเยือนของทีมอยุธยายูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านอุทัยธานี FC ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจยังไม่สามารถเค้นฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้มากนัก ภายใต้การทำทีมของกุนซือคนใหม่อย่างจิโน่ที่ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับจูนวิธีการเล่น และสร้างสมดุลระหว่างเกมรับและเกมรุก อย่างไรก็ตาม หากมองไปถึงศักยภาพของผู้เล่น และการยืนระยะในลีกสูงสุดเมื่อฤดูกาลก่อน จะเห็นได้ว่าพวกเขายังมีจุดแข็งสำคัญอยู่หลายด้านครับ โดยเฉพาะเกมในบ้านที่ถือว่าเป็นอาวุธสำคัญเลยทีเดียว ส่วนทางฝั่งอยุธยายูไนเต็ดแม้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในแง่ของรูปแบบการเล่น โดยเฉพาะการทำเกมรุกที่สวยงามหลากหลาย แต่เมื่อมองจากผลลัพธ์จริงแล้ว ทีมยังไม่สามารถเปลี่ยนความสวยงามในเชิงเทคนิคมาเป็นชัยชนะได้ อีกทั้งประสบการณ์ในลีกสูงสุดยังถือว่าน้อยอยู่ครับทำให้ในจังหวะสำคัญขาดความเฉียบคมและความแน่นอนไปสำหรับเกมนี้ปัจจัยที่ทำให้อุทัยธานีเหนือกว่า คือความแข็งแกร่งในบ้านและความเก๋าของผู้เล่นแกนหลัก ซึ่งตรงจุดนี้เชื่อว่าจะทำให้อุทัยธานี FC เก็บชัยไปได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลกับเราแบบนี้ ฝากพี่ๆเปิดใจมาเป็นครอบครัวคอบอลด้วยกันนะครับ ตอนนี้ทางเรามีโปรโมชั่น100รับ100เพียงฝากเข้ามา 100 รับทันที 100 ไปเลยครับ